คะ แสงจากดวงอาทิตย์ นะคะอันนี้เป็นแสงที่มีความเข้มสูง นะคะเพราะฉะนั้นเขาให้มองนักเรียนมองดวงอาทิตย์ตอนกลางวันไหม ไม่ให้มองถ้ามองแล้วจะเป็นยังไงเคยมองไหม เออเคยมองแล้วเป็นไง ปลามันจะ พร่าเวลามองเสร็จแล้วตาพร่า นะแต่เขาบอกว่ามันไม่ดีนะคะมันไม่ดีเพราะถ้าเรารับแสงอันนั้นจ้าๆมากๆเนี่ยนะคะจะทำให้ตาบอดได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะดูแสงอาทิตย์กลางกลางวันทำยังไง ใส่แว่นสี ดำหรือถ้าไม่มีแว่นสีดำให้ใช้ อ่าฟิล์มฟิล์มนะคะฟิล์มเอ็กซเรย์ก็ได้ นะ อ่าฟิล์มเอ็กซเรย์แผ่นใหญ่เห็นไหมคะที่เวลาเราไปเอ็กซเรย์ร่างกายมันจะเป็นสีดำก็ไปส่องได้ นะถ้าไม่ใช้ฟิล์มพวกนั้นก็ใช้กระจกไปลนไฟให้เป็นสีดำ นะคะกระจกธรรมดานี่แหละกระจกใสๆเนี่ยไปลนไฟให้เป็นสีดำเสร็จแล้วก็ไปส่องดูได้นะคะอยากจะดูอะไรนะคะก็ไปส่องดูได้เพราะเขาบอกว่าเลนเลนตาของเรานี่เป็นเลนอะไรนะ เลนนูนทำหน้าที่ รวมแสงเพราะฉะนั้นถ้าเรารับแสงจากดวงอาทิตย์จ้าๆมันก็รวมกันไปแล้วนะถ้านักเรียนเคยเล่นแว่นขยายเอาแว่นขยายไปรับแสงอาทิตย์นะให้มันรวมกันที่จุดจุดหนึ่งเสร็จเรียบร้อย นานๆเข้า เออไฟไหม้นี่ถ้าเกิดตานักเรียนไปมองดวงอาทิตย์นานๆเข้ามันรวมแสงนานๆ ตานักเรียนเป็นไง เออบอด นะคะบอดไปเลยเพราะอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ ตาบอดนะคะตามก็ไหม้ไปเลยอ่ะนะคะแต่มันไม่ได้ลุกขึ้นไหม้นะคะ มันก็ทำให้เกิดการสูญเสียภายในดวงตาทำให้มองเห็นภาพไม่ชัด อันที่สอง อันที่สองแสงที่มีความเข้มสูงนอกจากแสงดวงอาทิตย์แล้วนักเรียนเคยเห็นเขาเชื่อมโลหะไหม เคยป่ะ เวลาที่มีงานก่อสร้างต่างๆเออแสงมันเป็นยังไง แสบลูกตานะอ่าอันที่สองแสงจากการเชื่อมโลหะ แสงจากการเชื่อมโลหะถ้านักเรียนไปดูนะคะตรงที่มีการก่อสร้าง นะคะถ้านักเรียนใครดูมากๆบางคนเนี่ยแพ้ตาเป็นไง ตาแดง นะปวดลูกตา แล้วก็ตาแดงตาแฉะเลยนะคะอันนั้นแสงจากการเชื่อมโลหะเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานเชื่อมโลหะถามว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีคนทำงานเชื่อมโลหะเลยสิเพราะว่าได้รับแสงจ้าเข้าไปมากๆเขามีวิธีเขาจะมีกระจกมีหน้ากากถือเอาไว้ข้างหนึ่งแล้วก็ของวางแต่บางคนนี่ไม่มีกระจกเขาทำไงไม่มีหน้ากากกันแสงเขาก็จะมองเลยว่าเป็นอะไรแล้วก็ไปวางแล้วก็หลับตาแล้วก็เชื่อม อ่ามันก็มองไม่เห็นเพราะแสงมันจ้ามากพร่าเลยแต่จริงๆแล้วช่างที่ทำหน้างานทางด้าน ช่างที่มีอาชีพทางด้านนี้เขาจะมีกระจก นะมีหน้ากากแล้วมีกระจกช่องเล็กๆนะคะสีดำๆนะคะแล้วเขาก็จะถือไว้แล้วก็ก็เชื่อมไปนะคะที่เขาออกโลหะนะคะพวกนั้น นะนี่เพื่อความปลอดภัยของลูกในตาแสงอันที่สาม แสงจากแสงที่มีความเข้มสูงก็คือแสงจากแสงเลเซอร์ นะคะ แสงเลเซอร์มีความเข้มสูงนะคะและถ้าฉายเข้าตาบ่อยๆก็จะเป็นอันตรายต่อในตานะคะเป็นอันตรายต่อในตา เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังและแสงอันสุดท้ายที่มีความเข้มสูงมากก็คือแสงจากสปอตไลท์ เคยเห็นไหมแสงสปอตไลท์เวลาที่เขามีเวทีงานต่างๆนะคะแสงจะจ้ามากแล้วเวลาเข้าไปใกล้ๆมันจะเป็นไง ร้อนนะคะแสงจากสปอตไลท์ถ้า นะคะส่องเข้าไปโดนตาเรามากๆก็จะเห็นมองก็จะพร่าเพราะฉะนั้นเขาถึงห้ามนักเรียนไปจ้องเอาตาของเราเนี่ยไปจ้องแสงอาทิตย์แสงจากการเชื่อมโลหะแสงเลเซอร์แล้วก็แสงไฟจากสปอตไลท์ไม่ควรที่จะเอาตาไปมอง เพราะถ้าไปมองแล้วพวกนี้จะเกิด อันตรายต่อ นะคะต่อดวงตานะคะต่อดวงตานะคะ ตอนนี้แสงที่มีความเข้มมากเนี่ย นะฮะถามว่าเราเอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมความเข้มจากแสงเอาแสงอาทิตย์เราไปใช้ประโยชน์ทำอะไร อ่าพลังงานแสงไปทำอะไรแสงมีความเข้มมีโทษต่อในตาเรา อ่าเสร็จแล้วเขาบอกว่าในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ นะในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อในพวกนี้ต้องมีการเจริญ เติบโตเพราะฉะนั้นมันต้องใช้แสงจาก ดวงอาทิตย์แสงขาวจากดวงอาทิตย์ในการเจริญเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นแสงพวกนี้มีอันตรายแต่ก็มีประโยชน์ให้ประโยชน์กับมวลมนุษย์แล้วยังใช้ในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อด้วยนะคะและแสงอาทิตย์มีรังสี ยู วี นะคะรังสี ยู วี นะคะรังสี ยู วี นี้จะช่วยประโยชน์อะไรกับเรา ให้วิตามินวิตามินอะไร ซีเหรอ ดีวิตามินดีนะคะแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะคะส่องมากระทบกับผิวหนังที่ผิวหนังมีอะไรอยู่ มี มีอะไรอยู่ที่ผิวหนัง มี ใต้ผิวหนังมี ไขมันถูกไหมใช่ป่ะไขมันก็คือคอเลสเตอรอลนะคะเพราะฉะนั้นแสงจากดวงอาทิตย์นี้มากระทบผิวหนังนะคะก็เปลี่ยนคอเลสเตอรอลให้เป็น ให้เป็นวิตามินดีช่วยทำให้ ช่วยทำให้ มีวิตามินดีแล้ววิตามินดีช่วยอะไรเรา ช่วยทำให้ อ้าวเรียนไปแล้ว ช่วยทำให้ กระดูก แข็งแรงนะช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง นะคะแสงอาทิตย์นอกจากช่วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ ช่วยสร้างวิตามินดีให้กับร่างกายมนุษย์แสงอาทิตย์ทำอะไรได้อีก อ้าวให้ความสว่างให้อะไรเราได้อีก ให้ความร้อนอ่าให้ความร้อนความร้อนจากแสงอาทิตย์มาถ้าเรามีเซลล์สุริยะเราสามารถที่จะเก็บแสงอาทิตย์นั้นเป็นพลังงานเก็บเอาไว้ใช้เวลากลางคืน ถูกไหมคะอ่าได้แล้วแล้วมีอะไรอีก ประโยชน์จากแสงอาทิตย์ ประโยชน์จากแสงอาทิตย์ ถามว่าพืช อ่าใช้สังเคราะห์แสง นะคะแล้วก็เวลาพืชเนี่ย นักเรียนจะเคยเห็นนักเรียนเคยเรียนว่ามันมีปากใบถูกไหมคะพืชนี่มีปากใบเวลามีแสงมากแสงน้อยปากใบมันก็ทำหน้าที่ อ่าอ่าออกนะถ้าแสงจ้า นะ แสงน้อยแสงมากปากใบนะเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวควบคุมการเปิดกว้างถ้ามันเปิดกว้างมากแสดงว่าพืชมีการ ปากใบเปิดมากแสดงว่าพืชมีการ คายน้ำมาก นะถ้าปากใบหุบคายน้ำได้ไหม ไม่ได้การคายน้ำก็คือพวกระบายความร้อนออกไปตรงนั้นนะคะและจะสังเกตว่า เวลาที่ เวลาที่ เสื้อผ้านักเรียน เวลาที่ใช้แล้ว นะคะซักผ้าเสร็จเขาให้เอาไป ตากแดดแสงแดดมีประโยชน์อย่างไร ฆ่าเชื้อโรค นะคะเสื้อผ้านักเรียนที่ใส่แล้วเนี่ยเอาไปผึ่งแดดนะถ้าใส่แล้วยังไม่ซักเอาไปผึ่งแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรคหรือซักเสร็จแล้วก็เอาไป ผึ่งแดดนะเอาไปตากแดดเพื่อฆ่าเชื้อโรคและ นะคะ สิ่งต่างๆนะเขาบอกว่าถ้าปล่อยให้โดนแสงแดดประมาณสิบห้านาที สามารถที่จะ ฆ่าเชื้อโรคได้ อย่างอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆของเราผ้าขนหนู นะคะผ้าเช็ดตัวอะไรต่างๆพวกนี้นะหรือเอ่อหมอนที่นอนแล้วนะคะหมอนที่ใช้นอนแล้วเนี่ยควรเอาออกผึ่งแดดบ้างเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคเพราะรังสีจากแสงอาทิตย์นั้นสามารถที่จะฆ่าเชื้อโรคได้อันนี้ก็คือเรื่องของแสงนั่นเองนะคะเรื่องของแสงนะคะที่มนุษย์นำมาใช้ประโยชน์แล้วก็ช่วยในการ มองเห็นของเรานะคะอันนี้ก็จบเรื่องแสงกับการมองเห็น นะคะแสงกับการมองเห็นนะคะอ่ะจะทบทวนความรู้เดิมมีอะไรบ้างเกี่ยวกับแสงและการมองเห็น ทบทวนความรู้เดิมสักนิดนึง มีอะไรไหมคะ อ่าเกี่ยวกับแสงและการมองเห็นเรารู้ว่าเราจะมองเห็นวัตถุได้ต้องมี แสงจาก ต้องมีแสงจากดวงอาทิตย์ไปส่องกระทบกับ วัตถุแล้วแสงจากวัตถุนั้น เดินทางมาเข้าตาเรา เราจึงจะมองเห็น วัตถุนั้นๆนะคะวัตถุนั้นๆนะคะ และก็มีนะคะการที่แสงทางเดินของแสงแสงจะผ่านมาได้ก็ต้องมีผ่านกระจกเว้ากระจกนูนนะคะกระจกเว้ากระจกนูน นะคะถ้ากระจกนูน จะทำหน้าที่อะไร กระจกนูนนะ กระจกนูนทำหน้าที่กระจายแสงกระจกเว้าทำหน้าที่รวมแสงแต่ถ้าเลนนูน เลนนูนทำหน้าที่ รวมแสงเลนเว้าทำหน้าที่กระจายแสงมันกลับกันอยู่นะคะเรียนต้องจำให้ดีนะคะและในดวงตามนุษย์ประกอบด้วยเลน เลนนูนในดวงตามนุษย์นี่เลนนูนเพราะฉะนั้นในดวงตามนุษย์ถ้าไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนเนื่องจากภาพไม่ไปตกที่เรตินาเราสามารถแก้ไขได้นะคะถ้าคนสายตาสั้นจะใส่แว่นเลน เลนเว้าคนสายตายาวจะใส่แว่นเลน นูนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการแก้ไข นะคะเราได้ประโยชน์จาก พวกแสงต่างๆนะคะแล้วก็ สัญญาณแสงนะคะแสงเลเซอร์พวกนี้ใช้ประโยชน์ในด้านการคมนาคม นะคะใช้ในด้านการสื่อสารนะคะ และเราได้เรียนถึงการสะท้อนการหักเหของแสงไปแล้วนะคะซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันในชั่วโมงหน้าเราจะพบกันเรื่องของโลกและการเปลี่ยนแปลงนะคะโลกและการเปลี่ยนแปลงวันนี้มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรไหมคะ ไม่มีถ้าไม่มีเราจะเพียงพอกันเท่านี้สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ